สวัสดีครับผมพี่น้องครับ1 มีนาครับพี่น้องวันนี้ พาพี่น้องมาดูวิธีเพาะเมล็ดชวนชมนะครับ ที่ผมทำอยู่ครับ นี่เลยครับตะกร้านะครับ วันนี้เมล็ดมาช้ามากครับพี่น้องครับ นี่ครับผมวิธีเพาะเมล็ดชวนชมนะครับพี่น้อง ผมใช้ประจำครับ <coughs> เวลาจะเพาะเมล็ดนะพี่น้องครับ อันดับแรกต้องนี่เรามี ตะกร้าเพาะเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มะพร้าวสับใหญ่รองลงไปนะครับสับเล็กก็ได้พี่น้อง ชั้นแรกเราก็ต้องรองด้วยกาบมะพร้าวเหมือนเดิมเนี่ยพี่น้องครับ แล้วค่อยเอาดินมาใส่พี่น้อง ครับก็ผสมทรายเรียบร้อยครับผม วันนี้จะเพาะเมล็ดชวนชมยักษ์ญี่ปุ่นนะครับผม ครับ นี่ก็ ต้องมีนะครับพี่น้องครับนี่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สำหรับการเพาะเมล็ดพี่น้องครับ เดี๋ยวเวลาชวนชมเราโตมานะครับงอกมาไม่เดี๋ยวจะไม่มีอาหารกินพี่น้องครับ เราก็รองพื้นไว้นะครับ ก็ดินมากลบเหมือนเดิมน้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะมาเตรียมดินเตรียมกระถางนะครับ แล้วก็เอาเม็ดชวนชมไปแช่น้ำก่อนพี่น้องนี่ครับ แช่น้ำยา B1 นะครับเป็นน้ำยาเร่งรากพี่น้องครับนี่ ก็จะมาเพาะให้พี่น้องดูครับ ดูไปด้วยกันพี่น้อง345เมล็ดจะเกิดกี่เม็ดนะครับกี่เมล็ดนะครับ หลังจากเพาะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หาตะกร้ามาครอบไว้อีกทีหนึ่งพี่น้อง อย่างตัวนี้นะครับนี่ ผมก็จะเอามาครอบไว้อย่างนี้นะครับนี่ เอาไปวางไว้ในแสงที่ ไม่ร้อนมากนะครับ แสงลำไรนะครับ เนี่ย ก่อนจะเอาเมล็ดลงปลูกเราก็ต้องเอาน้ำมาลดดินก่อนนะครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับหลังจากที่ เอาน้ำมาฉีดพรมเปียกแล้วนะครับพี่น้องนี่ ต่อไปก็ถึงเวลาเอาเมล็ดลงนะครับผม เมล็ดที่เราแช่น้ำยาเร่งรากนี่นะครับ ไม่ต้องไปผึ่งลมครับใช้เลยพี่น้อง ก็แล้วแต่เรานะครับทีนี้เราจะเลี้ยงยังไงนะครับพี่น้องครับ ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปติดกันมากพี่น้องเวลาแยกมันยากครับ เมล็ดก็ไม่สมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ดูแล้วไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ก็จะวางไปแบบนี้เลยครับ หลังจาก วางเสร็จสับเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เราก็จะเอาดินมากลบไว้ครับ เอาดินมากลบ สำหรับเรื่องของการดูแลพี่น้องครับหน้าดิน เวลาหน้าดินแห้งนะครับ เราก็ต้องใช้ เอาน้ำมารดนะครับพี่น้องแนะนำให้ใช้ฟอกกี้นะครับ อย่า เอาน้ำ เปิดน้ำ แรงๆมาฉีดใส่นะครับพี่น้อง เม็ดชวนชมมันจะกระเด็นออกนะครับ เราต้องใช้ฟอกกี้นะครับฉีดเอาพี่น้องครับ นี่ครับผมก็จะวางเป็นแถวไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับหลังจากที่เราวางเมล็ดไว้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นแถวๆนะครับพี่น้องนี่นะครับ แล้วก็หาดินมากลบเอานะครับทีนี้ ไม่ต้องใช้มะพร้าวสับมากลบนะครับพี่น้องครับกลบไว้นิดเดียวนะครับไม่ต้องกลบเยอะครับพี่น้องครับ ส่วนตัวการเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับจะใช้ ตะกร้าเยอะๆพี่น้อง ผมไม่นิยมแบบ ตะกร้าเดียวเป็นร้อยเมล็ดอย่างนี้นะครับผม ชอบเพาะแบบให้มันห่างๆกันไว้นะครับพี่น้องครับ หลังจากได้แบบนี้เราก็เอาดินมากลบนะครับ ดินของเรานี่ดินร่อนนะครับนี่ ร่อนไว้เรียบร้อยนะครับเป็นดินร่อนนะครับพี่น้องไม่มีมะพร้าวสับนะครับ ผมก็จะมากลบไว้ครับพี่น้องครับ กลบเพื่อไม่ให้ เมล็ดมันกระเด็นนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับพี่น้องครับ ป้องกันแมลงป้องกันนกป้องกันแมงมากินด้วยนะครับพี่น้อง หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอาน้ำมาฉีดพรมไว้อีกทีนึงนะครับพี่น้อง นี่ครับก่อนที่เราจะเอาตะกร้ามาครอบไว้นะครับ หลังจากนี้ก็เอาไปวางไว้ในร่มนะครับ วางไว้ในร่มที่มีแสงแดดส่องได้นะครับ ไม่ต้องเอาออกแดด 100% นะพี่น้องครับ ผมไปเลยนะครับผม ครับ เปียกชื้นเลยนะครับพี่น้องครับ หลังจากนี้ก็ หาของอะไรก็ได้พี่น้องมาครอบไว้อย่างนี้นะครับนี่ ให้มีช่องระบายด้านบนนะครับ อย่างเราปลูกใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ต้องหาอีก ใบหนึ่งมาครอบไว้ด้านบนนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่นะครับ ครอบไว้นะครับ ป้องกันนก ให้แดดกรองแดดไปด้วยพี่น้องกรองแสงแดดไปด้วยนะครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปตั้งไว้ได้เลยพี่น้องครับ แล้วก็คอยมาดูนะครับ ทุก2 วันนะครับ 2-3 วันเราน้ำมาฉีดพรมทีนึงนะครับพี่น้อง หรือไม่ก็ดูว่าหน้าดินมันแห้งหรือยังนะครับหน้าดินด้านบนนะครับ ถ้าหน้าดินมันแห้ง ก็แนะนำนะครับเอาน้ำมาฉีดพรมไว้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเก็บ ไว้แบบนี้พี่น้อง แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเกิดให้เรากี่เม็ดนะครับ ต้องยอมรับว่าเม็ดไม่สมบูรณ์เลยพี่น้องครับ สั่งซื้อมาครับพี่น้อง ก็ตั้งใจว่าจะเพาะให้มันได้สัก 1,000 ต้นนะครับ เพื่อจะทำไม้สีครับผม วันนี้ก็มาเพาะเมล็ดครับพี่น้องครับ หลังจากเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ กระถางนี้เหมือนกันพี่น้องนี่ตะกร้านี้เหมือนกันครับนี่ ฉีดน้ำพรมน้ำเรียบร้อยนะครับเวลาเราปลูกเสร็จแล้วก็เอามาครอบไว้อย่างนี้พี่น้องนี่ ครอบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกไปไว้ในร่มนะครับ ให้มีแสงแดดลำไรนิดเดียวนะครับไม่ต้องแรงมาก ก็สูตรใครสูตรมันนะครับแล้วแต่เราถนัดนะครับพี่น้องครับ สำหรับการเพาะเมล็ดชวนชมนะครับ ตะกร้านี้มันใหญ่นะครับนี่ บางคนเขาก็ โรยไปแบบนี้เลยพี่น้องเขาโรยเลยนะครับ แล้วค่อยมาจัดเรียงอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเราปลูกเยอะๆนะพี่น้องครับ เวลามันเกิดมามันแยกยากพี่น้อง นะครับ มันแยกยากหน่อยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ หาวัสดุอุปกรณ์มาเพาะเอาดีกว่านะครับ ใช้เยอะๆไปเลยดีกว่าครับพี่น้อง นี่ผมก็จะเรียงเหมือนกันนะครับเรียงเหมือนกันพี่น้องครับ นี่นะครับ ทั้งหมด345เมล็ดนะครับพี่น้องครับ จะเกิดกันเท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง อย่างแรกเลยนะครับ ไม่สมบูรณ์เลยเมล็ดไม่สมบูรณ์นะครับ เมล็ดผอมเกินไปครับ นี่ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วพี่น้องครับนี่ผมเพาะเมล็ดอยู่นี่นะครับ6 โมงเย็นนะพี่น้อง เห็นว่าหลานยังไม่ตื่นนอนครับ แต่ตอนนี้เรียบร้อยร้องหาแล้วพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็เรียงไปพี่น้องเรียงไปแบบนี้แหละนะครับนี่เรียงมันเป็นแถวๆไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ ไปร่อนดินนะครับเอามากลบด้านบนนะครับ แล้วเราก็ฉีดน้ำพรมไว้นะครับ สุดท้ายแล้วก็เอาตัวนี้มาครอบอีกทีนึงครับนี่นะครับ แล้วก็ยกไปตั้งไว้นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ แสงแดดนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรพี่น้อง นะครับ รอให้เขาออกก่อนนะครับ ให้เขางอกก่อนนะครับ เราค่อยเอาฝานี้ออกนะครับ ระวังนกด้วยนะครับนกพี่น้องชอบกินนะครับพวกนกพวกหนูนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ก็มาพาพี่น้องมาดูวิธีการเพาะเมล็ดชวนชมนะครับผมนี่นะครับ วิธีขั้นตอนง่ายๆครับ เราไม่ทำให้มันยุ่งยาก มันก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ เก็บงานให้มันเรียบร้อยกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับค่ำแล้วพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอตัวไปเอาหลานชายก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆให้ดูนะครับว่ากี่วันเขาจะงอกนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ